สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพฤหัสที่ 29 ธันวาคม 2022 กัน สำหรับยูโรนะครับ ก็เป็นไปตามคาด ราคายังติดอยู่ใน Balance Area นี้นะครับ Balance มาแล้ว 9 วัน เมื่อวานนี้ดูเหมือนพยายามที่จะ Break Out แต่ก็อย่างที่บอกไว้เตือนไว้นะครับ ว่าการ Break Out ช่วงนี้ต้อง Monitor ด้วยว่ามันจะ fail หรือเปล่า เพราะมีโอกาสสูงนะครับที่มันจะ fail เนื่องจากว่าผู้เล่นหลักก็คือพวกสถาบันการเงินเขาไม่อยู่ในตลาดกันนะครับโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คาดการณ์ว่าจนถึงปีใหม่ ถ้า unemployment claim ตัวเลขของสหรัฐวันนี้ ไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์มากนักเนี่ย มันก็มีสิทธิ์สูงมากที่ราคานั้นจะยังติดอยู่ใน balance area นี้ต่อไปนะครับ โอเค นี่คือยูโรปอนด์ดอลลาร์นะครับ ราคาขึ้นไป test balance area high แล้วก็เป็นไปตามปกตินะครับ ถ้าเบรกไม่ได้เนี่ย เราก็จะเจอ seller กลับเข้ามา active เอาราคา back กลับลงมาสู่ balance area low นะครับ เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันกับยูโร ถ้า unemployment claim นะครับ ตัวเลขไม่ได้แย่หรือว่าไม่ได้ดีมากนักเนี่ย ก็จะมีสิทธิ์สูงที่ตลาดนั้นจะ balancing อยู่ในกรอบนี้นะครับ แล้วการ break down หรือ break out ขอให้ monitor ให้ดี เพราะมีสิทธิ์ที่จะ fail เช่นเดียวกันสำหรับปอนด์ดอลลาร์ ในขณะที่ทองคำนะครับ หลังจาก fail breakout เมื่อ 2 วันที่แล้ว ปรากฏว่าราคาเมื่อวานนี้เทรดอยู่ในกรอบแคบๆ กลาง balancing range นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึง opportunity ก็ไม่มีเท่าไหร่ ถ้าราคายังติดอยู่กลาง balancing range แบบนี้ เนื่องจากว่าเวลาที่ตลาดนั้น balancing ขอบบนขอบล่างนะครับ คือ good trade location เท่านั้น นี่คือทองคำดาวโจนส์นะครับ ราคาขึ้นไป test balance area high รอบที่ 1 นะครับ เมื่อวานนี้ขึ้นไปรอบที่ 2 เช่นเดียวกัน คอนเซปต์เดียวกัน ถ้าเบรกไม่ได้ เราจะเห็น seller กลับเข้ามา active แล้วเอาราคานั้นลงมาอย่างน้อยๆ กลาง balancing range เมื่อราคาอยู่กลาง balancing range เป็นพื้นที่เสี่ยงในการเข้าเทรด เพราะว่าจากจุดนี้ราคาสามารถ move up ก็ได้ move down ก็ได้นะครับ good trade location ก็เหมือนเคย balance area high balance area low ถ้าตัวเลข unemployment claim วันนี้ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์มากนัก ราคาก็ควรที่จะติดอยู่ใน balancing range นี้ต่อไปนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ